สวัสดีครับทุกคนวันนี้พ่อกับแม่เราจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะครับ
ครับ
โอเควันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างมีต้นคริสต์มาส เราสั่งจาก Shopee นะครับต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทและอุปกรณ์มี
นี่
ลุงหลากสีแล้วก็มีของคริสต์มาสแล้วก็มีอะไรไหม
สายลุง ลูกบอลนะคะ
ลูกบอลแล้วก็มีไฟประดับ
ใช่แล้วก็มีไฟประดับนะคะ
ไฟประดับก็อันละเท่าไหร่ไหมแปดสิบห้าบาทแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างก็
ใช่
ชิ้นหนึ่งซื้อจากทุกร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยนะครับผมโอเคเริ่มกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เอาสายลุงไปพันก่อนนะคะนะครับน้องตาลครับ
นี่ต้นคริสต์มาสสูงเก้าสิบเซนนะครับ
ใช่ค่ะ
ไซส์กำลังดีพอดี
นี่นะคะ
นี่
พันไปเล
คริสต์มาส
ย
ซานต้าน้อยต้นตาล
มีซานต้าต้นตาลด้วยนะครับนี่ ต้นตาลนั่งเป็นกำลังใจให้แม่นะคะ
ตอนนี้น้องยังเล็กน้องต้นตาลอายุขวบกับห้าเดือนนะครับผม
นี่นะครับ
โอ้สีสันสวยมากตัดกับสีเขียวมากเลยแม่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีไฟประดับอีกนะคะ เดี๋ยวเรามา ผูกของขวัญกันนะคะประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสกัน นี่บอลนะคะ ระฆังระฆัง บอลนะคะสีแดง นี่
โอ้แค่นี้ก็ดูสวยแล้วนะแม่
ใช่เดี๋ยวจะมีไฟประดับอีกนะคะ
อืมเราจะติดไฟประดับ อุปกรณ์ทุกอย่างหาซื้อได้ครับตามร้านทั่วไปทุกอย่างยี่สิบก็ได้นะครับ
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้วนะคะ
ราคาไม่ถูกใช่ แต่ต้นคริสต์มาสนี้พ่อสั่งจาก Shopee นะครับผมเพราะร้านปกติมันจะเป็นต้นเล็ก สั่งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ราคาก็ไม่แพงมากจนเกินไป ด้านหลังก็จะมีไฟ ประดับอีก ชุดหนึ่งนะครับผมเป็นไฟหลากสี อันนี้จะเป็นไฟ เล็กๆไฟกระพริบเหมือนกัน
กับพริบ
แต่ตัวเล็กนี้สามารถปรับตั้งค่าได้ให้กระพริบหรือไม่กระพริบก็ได้นะครับ ดูซันต้าน้อย
กันตา
ซันต้าน้อยซันต้าน้อยครับ ซันต้าน้อย
สวัสดีครับ
น้องต้นตาลสนใจมากตั้งใจดูมากเลย
นี่ค่ะชอบ
สีสันสะดุดตามากเลย
อันนี้นะคะเราก็ประดับเสร็จแล้วนะคะ ต้นคริสต์มาสของเรานะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราลงมาเสียบปลั๊กดูนะคะ ว่ามีไฟกระพริบไหม นี่น้องๆ สวยไหมคะ นี่น้องต้นตาลไฟกระพริบด้วยอ่าแล้วไฟกระพริบของเรานะคะ มีเปลี่ยนจังหวะได้นะคะ นี่เดี๋ยวแม่กดให้ดูนะคะ นี่นะคะที่กดนะคะ อันนี้อันนี้เป็นแบบค้างเลยนะคะ
นี่เป็นหยุดนิ่งใช่ไหมมันจะมีมันจะมีสามแบบหยุดนิ่งแล้วก็
ใช่ ค้างไว้ นี่
กระพริบเร็วกระพริบเร็วเป็นจังหวะแล้วก็
กระพริบกระพริบกระพริบ กระพริบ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 น้องต้นตาลกระพริบนี่แล้วก็นี่ ค้างอีกนะคะ นี่แล้วกระพริบกระพริบ นี่นะคะ โอ้โหสวยมากเลยนี่ อ่า เย้ Happy คริสต์มาสนะคะ บ๊ายบาย สวยไหมคะ มีหลายสีเลยนะคะโอ้ย หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้
โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กับน้องต้นตาลด้วยนะคะ บ๊ายบาย